สวัสดีและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมที่เข้ามาดูรายการ fanart แฟนคลับ เป็นรายการที่ซาน่าจะมานั่งวาด fanart เกี่ยวกับอนิเมะหรือว่าเกมที่ซาน่ากำลังแบบติดตามหรือว่าชอบ แล้วก็เมาส์มอยเกี่ยวกับเกมหรืออนิเมะที่วาดเนี่ยในฐานะแฟนคลับด้วย ประเดิม episode แรกซาน่าจะมาวาดตัวละครที่อยู่ในเกม Genshin Impact เป็น3หนุ่ม3มุมจากเมืองมอนสตัด ประเดิมช่วงแรกเนี่ยซาน่าก็คิด อยู่นานนะว่าแบบ เราจะร่างภาพยังไงดีนะ ไม่อยากใช้ท่ายากอะ พอท่ายากปุ๊บวาดทีไรก็คือเจียนตายทุกทีเลยรู้สึกว่า เอาท่าง่ายๆแล้วกัน แล้วต้องวาดตั้ง3ตัวด้วย ก็เลยแบบเลือกท่า basic พอเล่าเรื่องได้ไม่ยาก feel แบบเดินไปเที่ยวหลังเลิกเรียน โดยวันนี้3ตัวละครที่ซาน่าเอามาวาดเนี่ยก็จะมีเลเซอร์เบนเนต แล้วก็มิกะ เป็น3หนุ่ม หรือว่าจะเรียกว่าไอ้เต้าดีแบบดูเป็นนอน และแน่นอนว่าในส่วนของ detail นั้น ซาน่าจะไม่ได้วาดชุดเหมือนในเกมนะ เพราะว่า ขี้เกียจ นะเพราะว่าชุดในเกมมันแบบ detail จัดจ้านมาก ถ้าวาดตามนี่ก็คือแบบ อกแตกตายกากเลือดได้ อะไรก็ต้องเลี่ยง ไปวาดชุดอื่น ชุดธรรมดาเรียบๆ basic ไม่อยากเครียด <laughs> อยากสนุกอยากจะฟินกับการวาด แล้วก็ซาน่าก็ได้เติมหู แบบ feel แบบให้ไอ้เต้าทั้งหลายเป็นสัตว์ ซึ่งแน่นอนว่าเลเซอร์เนี่ยเขาเป็นหมาป่าอยู่แล้ว ดังนั้นเราก็ใส่หัวหมาป่าให้เขาไป เบนเน็ตเนี่ยตอนแรกซาน่าคิดอยู่นานมันมีคนชอบวาดแบบ fanart เบนเน็ต กระต่ายอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมเหตุผลมันถึงกลายเป็นกระต่ายแต่ว่าแบบก็น่ารักดีเลยแบบเอาไปกระต่ายแล้วกัน แล้วก็มาที่มิกะก็แบบ วาดเป็นตัวอะไรดีคิดไปคิดมาคิดไปมา คิดไม่ออก แล้วก็ไปจบเป็นนก ไม่ซาน่าไม่มั่นใจว่ามันคือนกพันธุ์อะไรอ่ะไอตัวเหลืองๆแล้วมีแก้มแดงๆ feel อย่างนั้นอะ แบบนกเลี้ยงสวยงามน่ารักอะไรอย่างนี้ แต่ที่พีคก็คือ นกมันไม่มีหูไง ซาน่าเอาหูไปไว้บนหัวไง แบบเลเซอร์เนี่ยมีหูหมาป่าบนหัว เบนเน็ตก็มีหูกระต่ายบนหัวเหมือนกันแต่ว่านกมันไม่มีหูไง ซาน่าก็เลยแบบทำไงดีวะตอนวาดมิกะ ใส่ปีกนกเข้าไปตรงจะงอยของน้องแล้วกัน จะว่าไปซาน่าก็เพิ่งมานึกได้ว่าแบบ fanart หรือว่าแบบติ่งน้องมิกะทั้งหลายเนี่ยก็แซวน้องแบบเป็นโจโกโบะในเกม Final Fantasy มันเหมือนอยู่นะ หมายถึง mood and tone ชวนให้นึกถึงน้องโจโคโบะ ซาน่าไม่ค่อยได้เล่น โอ้ไม่ได้เล่นนานแล้วล่ะไอ้ Final Fantasy เนี่ย เล่นสมัยที่มันยังเป็นแบบโชโกโบ Racing อะ ที่มันจะเป็นโชโกโบใส่โรลเลอร์สเก็ต แล้วก็วิ่งแข่ง ใครเคยเล่นนี่คือแบบเก่ามาก <laughs> จะว่าไปตอนที่วาดเนี่ย ที่จริงแล้วก็ควรจะร่างนะ ร่างแบบชุด prop ต่างๆ แต่ว่าซาน่า ขี้เกียจ <laughs> เออาก็คือขี้เกียจ ขี้เกียจไว้ก่อน ซึ่งจริงๆแล้วไม่ดีนะ ร่างให้เรียบร้อย แต่เอาเข้าจริงก็คือถ้าเกิดว่าเป็นชุดที่แบบชุดตรงตามในเกมเลยอะถ้าซาน่าต้องวาดก็คือต้องร่างเหมือนกัน เพื่อให้มันเหมือน แล้วก็เป๊ะที่สุดเท่าที่จะเป๊ะได้ ระหว่างนี้ก็ รอซาน่าแบบ ตัดเส้น <laughs> นานมาก อันนี้คือแบบพยายามเร่ง speed แต่ว่าเร่งมากก็คือ เดี๋ยวไม่มีเวลาให้เมาส์ เร่งยานไปก็ เดี๋ยวจะมีช่วง dead air อีก อยู่ๆคลิปก็เงียบอะไรอย่างนี้ และแล้วเราก็มาถึงตัวละครตัวสุดท้าย ไอ้ต้ามิกะนี่คือแบบ เป็นตัวละครที่ซาน่าตัดเส้น ไวสุด เพราะว่าน้องอยู่หน้าสุด ตัวเล็ก แล้วก็ เรียกนะ มีพื้นที่ในภาพ ไม่เยอะเท่าคนอื่น ในส่วนของชุดนักเรียนของทั้ง3คนนี่ก็คือพยายามจะทำให้ดูอินเตอร์ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วก็คือแบบว่าเด็กเมืองนอก คือธีมมอนสเตดมันเป็นธีมเยอรมันไง ธีมแบบเมืองตะวันตกดูฝรั่งฝรั่ง ซึ่งจริงๆแล้วเด็กฝรั่ง ไม่มียูนิฟอร์ม ไม่ค่อยใส่กัน แต่ก็รู้สึกว่า ทำไงให้มันดูอินเตอร์ ก็ ใส่ไท feel เหมือนชุดนักศึกษา ภาวะมาเลย ตอนนี้ก็คือซาน่าแบ่ง layer แล้วก็ระบายสีกำหนดพื้นที่ที่จะระบายเอาไว้ให้เรียบร้อยทั้งหมดเลย แล้วทีนี้ก็ค่อยมาลงสีจริงๆจังๆทีละตัวทีละตัว ตัวแรกเลยที่ซาน่าจะระบายคือน้องเลเซอร์ หรือว่าน้องใบบิโกน คือชื่อเลเซอร์เนี่ย มันแปลว่าใบมีดโกนไง ก็ไม่รู้ว่ามีความหมายแฝงอื่นเปล่า แต่ก็จะเรียกน้องว่าน้องเลเซอร์ หรือไม่ก็ใบมีดโกนเนี่ยแหละ ทำไมพ่อแม่น้องถึงตั้งชื่อนี้เนาะ อยากให้น้องมีคมเหรอ แต่น้องก็คือคมจริง ถือดาบอันเบอร์ ซาน่าจำได้ว่าแบบ first impression ตอนแรกที่เห็น character ของเลเซอร์ คือซาน่าเล่นเกนชินตั้งแต่ patch แรก เปิด patch หนึ่งปุ๊บคือเล่นเลย แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย ตัวละครตัวนี้เท่ อยากได้ แต่ถึงเวลาก็คือกดไม่ได้ ตอนที่กดไอ้ตู้แรกล่าสุดเลยอะที่มันจะแถมโนเอลอะ กดออกมาแล้วก็แบบไม่ได้เลเซอร์ แต่ก็แบบโอเคเล่นตัวอื่นไปก่อนเล่นตัวที่ได้ แล้วเลเซอร์ก็แบบมาโผล่อีกทีอะ ช่วงที่จงหลีเข้า กับชาย แล้วก็ไปได้ช่วงนั้น แต่ตอนนั้นอะปั้นตัวเยอะมาก และสุดท้ายก็คือไม่ได้ปั้น ก็คือเลเซอร์นี่ก็คืออมเอาไว้ มาปั้นอีกทีช่วงนู่นอะ เข้าอินาซึมะไปกลางๆแล้วกลางดราม่าไรเดนเลยดราม่าไรเดนนี่ไม่ใช่อะไรนะดราม่าที่นางอะ ไปสับเจซิก เจซิกนอร่า พอสับปุ๊บเจเป็นผงไปเลย นี่ก็ยังแบบ เฮ้ยเจไม่มีทางตายหรอก เดี๋ยวก็มา แบบดูแอปตายเปล่า ทำไมตอนจบตัวเป็นผงวะ แบบไม่เห็นศพเลย สุดท้ายก็คือแบบ เออนางตายจริง <laughs> ตายแบบตายไปเลย ไม่รู้จะกลับมาไหม ผลปรากฏก็คือนางเป็นหนึ่งในผู้บริหารฟาตุยฮาร์บินเจอร์คนแรกๆที่ ไม่ทราบชะตากรรม ยังมีกลุ่มคนที่บอกว่านางจะต้องกลับมา กับกลุ่มคนที่รู้สึกสิ้นหวังแล้วที่นางจะไม่ได้กลับมาอีกแล้ว เพราะว่าเป็นผงไปแล้ว ในบรรดาเพื่อนๆที่เล่นเกมด้วยกันก็คือ มีคนเมาส์กันว่าแบบ เออเนี่ยนางต้องกลับมาแน่นอน แต่อาจจะกลับมาในสภาพที่แบบไปเกิดใหม่แล้ว เป็นอีเด็กหน่อย ไปเดินตามใครสักคน อะไรอย่างเงี้ย โอ้ยเสียของ คือร่างเดิมนางอ่ะ ก็สวยไง แล้วแบบสื่อเว่ใช้น้ำแข็ง รู้สึกแบบ โอ้ถ้าได้เล่นเหมือนชายนะ ดี สุดท้ายก็คือพลังน้ำแข็งไม่ใช่พลังที่แท้จริงของนาง เป็นพลังไฟ ใช่ จริงๆนางใช้ไฟเลยแบบ เออ เสียดายดีไซน์นะ แต่ไม่อยากเล่นแล้วอะเพราะมันเป็นธาตุไฟอะ ผ่านนอกเรื่องสนานเนี่ยสุดท้ายกลับมา วกกลับมาที่เรื่องของน้องเลเซอร์ก่อน แต่ว่าจริงๆ character ของน้องเลเซอร์อะ ดีอยู่แล้วแหละ ซาน่าชอบ แต่แบบ story มันยังมาไม่เยอะ ในเรื่องล่าสุดของน้อง น้องเพิ่งหมักไวน์ <laughs> น้องหัดหมักไวน์เพราะว่าทั้งชีวิตน้องไม่เคยหมักทั้งชีวิตเป็นน้องหมา โดนหมาเลี้ยง อยู่กับหมา คุยกับหมาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบนิสัยหมา <laughs> อันนี้ทุกคนอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะ ซาน่าไม่ได้ด่าเลเซอร์นะ แต่แบบน้องก็เป็นอย่างนี้จริงๆ มีความแบบว่า เป็นน้องแบบป่าเดียวดายอ่ะ ดูนุ่มนิ่ม เงียบเงียบพูดไม่เก่ง อะไรอย่างเงี้ย ก็ดูมีความน่ารักใน character ของเขา ในส่วนของเนื้อเรื่องของเลเซอร์อ่ะซาน่าก็พยายามตาม แต่ไม่ได้ตามโดยละเอียดมากมายอะไร แต่ก็พอรู้เรื่องจับใจความได้ว่าน้องมีพ่อแม่นะ เป็นชาวมอนสเตดแต่ว่าตุยเย่ไม่รู้เหมือนกันว่าตุยเพราะอะไร แต่ว่าน้องก็โดนหมาป่าที่เวอร์เวนดอมเก็บไปเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย อยู่กับหมาป่านอนหมาป่าโดนหมาป่าเลี้ยงมา มีอาจารย์วาก้าสอนดาบ มีอาจารย์ลิซ่าสอนใช้พลังไฟฟ้า ลิซ่านี่คือ <laughs> ไปอ่านใน story ของลิซ่า ตอนที่ลิซ่าสอนอะเหมือนแบบคงดุอะมันจะมี voice line ที่แบบลิซ่าเรียกเลเซอร์มานี่สิ feel แบบมาเล่นเดี๋ยวสอนเลเซอร์วิ่งหนีไปเลยหนีไปเลย <laughs> แบบกลัวเซนเซมากกลัวอาจารย์ลิซ่าอะไรอย่างเงี้ยคาดว่าลิซ่าคงจะสอนน้องแบบแผลงๆอะคงจะแบบว่าสะกดคำว่ายั้งมือไม่เป็นใส่เต็มอะไรอย่างงี้ โดยรวมก็คือในเรื่องของเลเซอร์เนี่ยไม่ได้มีปมอะไรที่เป็นนัยสำคัญสำหรับซาน่านะ แล้วก็กิจกรรมหมักวายก็เคลียร์ในเรื่องของน้องไปได้ค่อนข้างเยอะ ไม่ค่อยมีอะไรติดใจ แล้วจากกิจกรรมอีเวนต์ล่าสุด เนื้อเรื่องของแม่มดก็เราก็ได้เห็นว่าลิซ่าก็เขียนจดหมายแทนเลเซอร์มาให้เราอะไรเงี้ยสองคนก็คงเป็นลูกศิษย์อาจารย์ที่สนิทกันดี ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับวาก้าแล้ว ถ้าวาก้ามาเมื่อไหร่ก็คงจะได้เล่าเนื้อเรื่องของเลเซอร์เพิ่มขึ้น เพราะว่าวาก้าเขาน่าจะรู้เบื้องลึกเบื้องหลังพ่อแม่เลเซอร์ทำไมถึงตาย แล้วเลเซอร์มีพลังแฝงอะไรนางน่าจะรู้ข้อมูลเยอะ มาต่อกันที่น้องสบู่ น้องเบนเน็ต บอกเลยว่าที่สุด แห่งลูกรัก ซาน่ารักมาก คือตั้งแต่ patch หนึ่งจำได้เลยว่าเบนเน็ตเป็นตัวละครที่โดน สบประมาท ตัวอะไรไม่เห็นเก่งเลย ดูกาก อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตั้งแต่ซาน่าเห็นดีไซน์ ก็คือแบบซื้อตัวเนี้ยยังไงก็ต้องได้มันมา ไม่ว่ามันจะเป็นตัวหาอะไร ฉันก็จะเล่นมันเป็น DPS แล้วก็ตอนที่กดตู้โนเอล ได้เบนเน็ตจ้า นี่ก็คือแบบ oh my god ได้มาแล้ว เล่นปั้น DPS จริงจัง แล้วก็ตีคู่ไปกับบาบาร่า เล่นอีกสองคนนี้ด้วยกัน เป็นระเหย เป็นทีมระเหยช่วงแรกๆ เล่นเป็นตุเป็นตะ แต่พอ เล่นไปสักพักนึง พอ patch มันไปไกลๆ จบหลี่เย่หลังจากหนิงกวงทิ้งบ้านลง ก็ AR เริ่มขึ้นและ โลกเริ่มเพิ่ม เริ่มอยู่ยาก เริ่มจะเอาไม่อยู่ เบนเน็ตบาบาร่าเริ่มจะแบกไม่ไหว แล้วช่วงนั้นก็คืออยู่ๆทุกคนก็เริ่มมาคิดกันว่า เฮ้ย เบนเน็ตมันเก่งนะ มัน buff มัน attack อะไรอย่างนี้ ซึ่งเราที่เล่นน่ะ ก็คือไม่รู้เรื่องเลย <laughs> มาอ่าน skill ของเบนเน็ตจริงจังอีกทีหนึ่งอะ ประมาณโลก5แล้วอะเพิ่งมานั่งอ่านจริงจังว่าเออ น้องไม่ได้ heal อย่างเดียว น้อง buff ด้วย แล้วก็ buff attack แบบเยอะมาก นี่ก็ว้าวว่าแบบ อ้าวตายห่ากูเล่นมาตั้งนาน กูไม่รู้มาก่อนเลยว่าแบบ อ้าว ตัว buff เหรอเนี่ย ฉันก็เล่นเป็น DPS ตั้งนานอีบ้าเอ้ย หลังจากที่รู้ความจริงว่าน้องเป็นตัว buff ก็ทำการเปลี่ยนเซตทันทีเลย เพราะว่าไม่มีปัญญาเอาน้องไปเป็น DPS แล้ว แล้วนาทีนั้น artifact มันยังเป็น 4 ดาวอ่ะ คือยังเก็บ 5 ดาวไม่ครบกัน คือมันทรมานมากกับการเปลี่ยน 5 ดาว ได้บ้างไม่ได้บ้าง อันที่ได้บวกแล้วพังบ้าง มันไปต่อลำบาก สุดท้ายก็เอาน้องไป sup ใสๆ มาต่อกันที่เนื้อเรื่องของเบนเน็ต คือเป็นเนื้อเรื่องที่แบบ ถ้าไม่มีเอเธอร์ลูมีนแต่แวตไม่มีเอเธอร์ลูมีนนะ เบนเน็ตคือพระเอก และ look โชเนนเลย เป็นนารูโตะเป็นบาคุ เอ้ย ไม่ใช่บาคุโก เดกู เป็นลูฟี่ เป็นได้ทุกคน เพราะว่าสายพระเอกมาก character เขาเป็นพระเอกมาก แล้วแบบ เป็น character ที่มีปมที่น่าสนใจ ถ้าใครยังไม่ได้อ่าน คือเบนเน็ตอ่ะ เขาไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อแม่ที่แท้จริง คือเขาโดนเลี้ยงมาโดยเหล่าลุงลุงป้าป้าที่อยู่ใน กวนนักผจญภัย ของเมืองมอนสเตดเก็บเขามา แต่ว่ามีคนเล่าให้ฟังว่า นักผจญภัยที่ไปเก็บเบนเน็ตมา เขาไปเจอเบนเน็ตเป็นเด็กทารก นอนแว้แว้อยู่ ในสวนลึกสุดของ dungeon ปริศนา ซึ่งอีนางก็คือไม่ตายถ้าปกติก็น่าจะตาย น่าจะตายแหละ แล้วทำไมมันถึงไปอยู่ตรงนั้น dungeon คลอดเธอออกมา ใครคลอดเธอ แล้วเอาเธอไปวางไว้ตรงนั้น งงมาก แค่เนื้อเรื่องก็คือแบบมีแต่ปริศนา ดูแบบน่าสนใจมาก น่าติดตามต่อไปเรื่อยๆว่าจะมีอีเวนต์ไหนที่เล่าถึงอดีตของเบนเน็ตไหม เล่าที่มาที่ไปของนางว่าแบบ อะไรทำให้นางต้องมาถึงจุดๆนี้ เป็นคนที่ซวยที่สุดในโลก วันเกิดเกิด 29 กุมภาจ้ะ วันเกิดไม่ได้มาทุกปี แค่นี้ก็น่าสงสารแล้ว ไหนจะต้องเป็นดวงที่ต้องประสบพบเจอกับความซวย 24 ชั่วโมง แบบนึกถึงคามิโจโทมะ แต่หนักกว่านั้นประมาณ 10 เท่า ถึงขนาดมีคนมาโน้นางเป็นเทพไฟจ้า ใช้มุกเดียวกับนาฮิดะเลย กลับมาเกิดใหม่ <laughs> นี่ก็ เฮ้ย เป็นไปได้เหรอแต่ดูจากความเก่งของนางก็ให้นะ ใครบอกเป็นเด็กไม่เก่งนางก็เก่งนะ เก่งเลย อยู่ทีมชาติติด top tier คือ over tier ไปแล้ว ทุกความสำเร็จต้องมีน้องนะเบนเน็ตเนี่ย สุดท้ายนี้ก็ได้แต่เชียร์แหละ ว่าให้ HoYoverse เขา อัพเนื้อเรื่องเบนเน็ตขอเยอะๆ จุกๆ แบบให้รู้ไปเลยว่าน้องเป็นใครมาจากไหน แล้วก็จินด้วยอยากให้เบนเน็ตมีคู่ ซึ่งคู่ ship ของเบนเน็ตก็คือมีเยอะมาก ตั้งแต่คู่ normal ไปกระทั่งคู่วายเยอะแยะไปไก่น้องอร่อย กินกับใครก็อร่อย ซึ่งส่วนตัวแล้วซาด้าก็ ship เบนเน็ตกับบาบาร่าจัง น่ารัก เป็นคู่ไอดอลกับหนุ่มที่แอบรักเธออะไรอย่างนี้ ฟุ้งฟริ้ง คนดูผู้ชม ใคร ship เบนเน็ตบ้าง พิมพ์กันมาได้นะ แชร์แชร์แชร์เรือ ถึงซาน่าไม่ขึ้นแต่จะได้รู้ว่ามีเรือไหนบ้าง เรือผีไม่ว่ากันนะ เรือดำน้ำไม่ติด เรือบินไม่มีปัญหา มาถึงคนสุดท้ายของคลิปนี้ น้องมิกะ ซึ่งข้อมูลของน้อง มีน้อยมาก แต่เอา first impression ก่อน คือครั้งแรกที่เห็นน้องก็คือ สายโชตะน่ารักมุ้งมิ้งอีกแล้ว ดูเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อย ไม่โชเนน เท่าเบเน็ต แล้วก็ไม่ได้ดูขรึมเท่าเลเซอร์ น้องอยู่กลางๆ แต่ก็ได้ไปอ่าน voice line ของอูล่าที่ได้พูดถึงน้อง ว่าน้องเป็นคนทำงานเนียบ หลังจากที่อูล่าได้ร่วมงานตอนแรกอูล่านางคงมองว่ามิกะเนี่ยดูเด็ก ดูแบบจะรับผิดชอบได้ไหม รับแรงกดดันได้หรือเปล่า อะไรใดๆก็ตามที่ดูท่าทางเหมือนนางจะไปไม่รอด แต่อูล่าก็ต้องว้าว ว่านางทำหน้าที่ได้ดี ทำงานดี แล้วนางก็รู้สึกว่าอูล่าจะชื่นชมนาง ว่าแบบเป็นลูกเต้าเหล่าใครเนี่ย ใครสอนเธอมา ทำไมเธอเลิศ เธอมันเลิศ อะไรอย่างนี้ แล้วจากในเนื้อเรื่อง อีเวนต์ล่าสุด อีเวนต์แม่มด ตอนที่เห็นนางก็คือมีมิกะ มีเบนเน็ต มีเลเซอร์ ยืนอยู่3คนแล้วมีลิซ่า ให้ feel เหมือนแม่เลี้ยงเดี่ยวมาก <laughs> อันนี้ขอโทษติ่งลิซ่าทั้งหลาย ซาน่าก็ติ่งลิซ่าเหมือนกัน แต่แบบตายห่าแล้วเธอไปยืนอยู่ในดงโชตะอย่างนั้นเฮ้ยคุณแม่ แล้วถ้าใครสังเกตอ่ะ มันจะมีตอนที่เราเดินเข้าไปทักทุกคน แล้วก็แบบทุกคนก็ชวนเราคุย มิกะแนะนำตัว แล้วลิซ่านางก็บอกว่าเออนางไม่ได้นั่งลากงอกอยู่ในห้องสมุดนะ มันก็ต้องเดินออกมาบ้างมาเอ็กซ์ไซส์เป็นจังหวะที่มิกะหันหน้ามามองลิซ่าแบบมองแรงมากอะมองเหมือนโกรธใครมา อันนี้ไม่รู้โฮโยเวิร์ดผิดพลาดหรือจงใจ แต่ดูท่าทางมิกะจะแอบแรงแบบไม่ชอบลิซ่าหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ <laughs> หรือว่านางระแวงอะไร แล้วก็ดูจากองค์ประกอบของนาง นางเป็นคนถืออาวุธเยอะ นางถือหอกนะ แต่มี skill ยิงหน้าไม้ เปิดสื่อเวท อะไรอย่างเงี้ย คิดว่าโฮโยเวิร์สคงออกแบบนางมาให้ advance มากขึ้น เพราะถ้าอาวุธซ้ำซากก็คงจะเล่นมุกอะไรได้ยาก แล้วช่วงแรกๆที่ซาน่าเห็นน่ะ ดีไซน์มิกะปุ๊บ เฮ้ยอยากซื้อนะ เป็นตัวน้ำแข็ง คือในเกมนี้ยังไม่มีสื่อเวทน้ำแข็ง แต่ตอนนั้นนะข้อมูลที่ออกมาซาน่ายังไม่มั่นใจว่าตัวละครที่ถือสื่อเวทหรือเปล่า แต่แค่เป็นตัวน้ำแข็งก็ดีใจแล้ว เพราะเนี่ยไม่ค่อยมี DPS น้ำแข็งก็คาดหวังว่านางน่าจะพอทำ damage ได้ระดับหนึ่ง คงไม่ได้มาแบบแปะน้ำแข็งแบบโรซาเลีย มัน burst ไม่ได้ แล้วซาน่าก็ไม่อยากกดอายากะ เอาจริงๆ ไม่ค่อยอยากเล่นตัวอายากะด้วยแหละ อันนี้ติ่งอายากะอย่าเพิ่งดราม่านะ <laughs> แล้วก็ต่อให้นางอ่ะ ไม่ได้ burn น้ำแข็ง แต่ก็ภาวนาให้นางเคลือบน้ำแข็ง เคลือบอาวุธ buff damage น้ำแข็งก็ได้ สุดท้ายผลปรากฏ buff กายภาพ ก็ไม่แปลกใจ <laughs> ก็นางทำงานกับอูล่าไง คงเป็น combo แหละ <sighs> แล้วพอแบบตัดใจแล้วนะ เพราะว่านาง buff กายภาพ เอามาเล่นกับเลเซอร์ หรือว่าเคยะอย่างเงี้ยซาน่าปั้นสองตัวนี้เป็นกายภาพไง ก็พอเล่นได้ แต่ไม่ได้คาดหวังว่าแบบ อุ๊ยฉันต้องการระเบิด damage กายภาพบ้าบอหอยแตกอะไร แต่ก็มาโดนตกตอนที่ PV ตัวเต็มออกมา ตอนที่โฆษณาแพ็คออกมาพร้อมเดย่า ซาวด์แทร็กดีมาก อยากได้ แต่ก็ต้องตัดใจ เก็บไว้โอกาสหน้านะจ๊ะ สำหรับน้องมิกะ ก็ขอขอบคุณคนที่เข้ามาดูแล้วก็ผู้ชมทุกคนด้วยนะ ที่ดูคลิปนี้จนจบ <laughs> เมาส์ยาวมากแล้วก็คลิปวาด3ตัวมีความยาวประมาณหนึ่ง ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ติดตามกดไลค์กด Subscribe ได้ episode หน้าต้องลุ้นว่าจะไปหาอะไรมาวาดนะจ๊ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า